สวัสดีครับ สวัสดีทาสแมวทุกๆคนนะครับ ตอนนี้เราก็พาพี่วันศุกร์มาเที่ยวงาน Cat Story นะครับที่เซ็นทรัลพลาซาศาลายาทาสแมวอย่างพวกเราก็ไม่ควรพลาดนะครับ วันนี้เราก็พาพี่วันศุกร์มาด้วย นี่นี่นี่นอนอย่างเดียวเลยฮะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ ว่าในงานมีอะไรบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไป
ถ้าใครจะไปเล่นกับน้องแมวในคาเฟ่แมวขาสั้นนะครับเราก็จะมีนี่ ใบเสร็จนะครับ ต้องมีใบเสร็จอย่างน้อยหนึ่งร้อยบาทนะครับ เพื่อแลกเข้าไปเล่นกับน้องแมวนะครับ ในคาเฟ่นะครับ ตอนนี้เราก็มีแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นกันนะครับ
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ ตัวนี้ตาสองสีเหมือนพี่วันศุกร์เลยนะครับ ตัวนี้ วันศุกร์ออกไปเล่นกับเพื่อนหน่อยไหม วันศุกร์นอนอย่างเดียวนะครับ โอเคครับ นอกจากจะมีน้องแมวนะครับ ก็จะมีของเกี่ยวกับสัตว์มากมายเลยครับ ที่นี่ ก็จะมีทั้งแมว มีทั้งหมา แล้วก็มีกระต่าย มีหนูแกดดี้ด้วยนะครับ ก็มีปลาด้วยนะครับ ที่นี่ก็จะมีแบบสัตว์เยอะแยะมากมายนะครับ ใครนะครับที่อยากมาเที่ยวชมงาน นอกจากจะเจอแมวน่ารักแล้วก็ยังสามารถมาซื้อของน้องแมวได้ที่นี่นะครับ หรือว่าของสัตว์อื่นๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ร้านเกี่ยวกับของน้องแมวนะครับ เดี๋ยวเราจะซื้อไปฝากลูกเพจกันนะ นี่เอาอะไรดีอ่ะ ตอนนี้เราก็ได้ของที่จะไปแจกลูกเพจเรียบร้อยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมทายคิดกันนะครับ แล้วก็จะแจกของรางวัลให้เลย เฮ้ย อันนี้ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมครับ ซ้อมซ้อมอันนี้ซ้อมไปก่อน จุดนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดที่สามารถทำบัตรประชาชนแมวได้เลยนะครับ จริงๆนะสามารถทำได้ฟรีเลยนะครับ แค่ไปตรงจุดเคาน์เตอร์ลงทะเบียนนะครับ add ไลน์แล้วเราก็กรอกข้อมูลต่างๆนะครับ ทีนี้แล้วก็มาถ่ายรูปน้องแมวแล้วก็ทำบัตรประชาชนแมวได้เลยนะครับ แต่พี่วันศุกร์มีบัตรแล้วนะ ก็เลยไม่ได้ทำนะครับ ที่นี่นะครับมีรับหาบ้านแมวจรด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันแมวน้องๆน่ารักมากไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ใครที่จะรับแมวจรไปเลี้ยงนะครับ แล้วก็มีกฎอยู่นะครับ ตรงนี้ ก็ต้องมีกฎนะครับ เพราะว่า จะให้ไปเลยไม่ได้ จริงๆน้องก็ต้อง ได้รับการดูแลอย่างดีเหมือนกันนะครับ ถ้าจะรับเลี้ยง ครับโซนนี้นะครับ ก็จะเป็นโซนที่เขาแจกอาหารให้แมวฟรีนะครับ ก็คือเราต้องทานอาหารครบสามร้อยบาทนะครับ ในเซ็นทรัลพลาซ่าศาลายาเนี่ยครับ แล้วเราก็นำบิลนะครับแลกอาหารกินได้เลยนะครับ ให้น้องแมวนะครับ แต่ว่าเราต้องให้เฉพาะแมวเรานะ เราไม่สามารถเอาไปให้แมวในงานได้นะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็พาเยี่ยมชมงาน Cat Story ก็คืองานแมวที่เซ็นทรัลพลาซ่าศาลายาเรียบร้อยนะครับ ใครที่อยากมางานนี้นะครับ ก็จะมีจัดตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่แปดนะครับ เดือนมีนาคมนะครับ ที่นี่ก็จะมีกิจกรรมแมวมากมายนะครับ ใครที่อยากจะมาเล่นกับน้องแมวขาสั้นนะครับ ใน Cat Cafe นี่นะครับ อย่าลืมซื้อเครื่องดื่มนะครับ ให้ครบหนึ่งร้อยบาท แล้วก็เอาใบเสร็จนะครับ มาแลกเข้าได้เลยนะครับ ข้างในแมวน่ารักมาก น้องๆน่ารักมากนะครับ แล้วก็อย่าลืมล้างมือด้วยนะครับ ก่อนเข้าไปเล่นนะฮะ วันนี้เรากับพี่วันศุกร์ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ เพราะว่าพี่วันศุกร์ง่วงมากนะครับ วันศุกร์หลับไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวเราต้องขอตัวกลับก่อนนะครับพาพี่วันศุกร์กลับไปนอนที่บ้านนะครับ ใครนะครับที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
เกือบลืมนะครับแจกของรางวัลนะครับ วันนี้เราก็ได้ไปซื้อปลอกคอแมวมาทั้งหมดสี่อันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะแจกให้กับลูกเพจนะครับคำถามก็คืองานแมวนะครับจัดที่ไหนนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาตอบกันเยอะๆนะครับ เราจะแจกของรางวัลทั้งหมดสองช่องทางนะครับ อย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย